ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อปลูกผักอินูน แค่ 6 อาทิตย์ มีลูกแล้วนะครับติดลูกแล้ว อันนี้ ปลูกยังไงให้มันมีลูก ไวขนาดนี้ ต้องมีปุ๋ยนะครับต้องรู้จักสูตรนะครับ ตอนนี้เขาก็ยาวได้ ประมาณ2 เมตรกว่าแล้วนะครับ นี่ก็ผมปลูกก็ได้ประมาณสัก เดือนครึ่ง ก็ประมาณ2 อาทิตย์ ก็ประมาณ6 อาทิตย์นะครับ ก็ออกลูกโตขนาดนี้แล้วนะครับ อันนี้ตอนปลูกนะครับ ผม ปลูกแล้ว ผมใช้ขี้ไก่นะครับขี้ไก่ตามบ้านเราเนี้ยเราเลี้ยงนะครับเราเลี้ยงไว้ตามบ้านเราเนี้ย อันนี้ก็บังเอิญมีพรรคพวกเอามาให้นะครับเขาเลี้ยงไก่ชน ผมปลูกเสร็จผมก็เอาขี้ไก่ <coughs> โรย1 กำมือนะครับโรยปลูกเสร็จก็เอาปุ๋ยขี้ไก่เลย โรยเลยนะครับ โรยไว้ข้างบน ทำไมผมไม่ลองก้นหลุมนะครับลองก้นหลุมเนี้ย บางครั้งถ้าเราไม่ผสมกับดิน มันทำให้เค็มทำให้ รากของพืช ของเราเน่าได้เลย นะครับซึ่ง บางครั้งเนี่ยอะไรมันเค็ม อยู่ในดิน ปุ๋ยทุกอย่างมันย่อมไม่สลายไป จากที่ไหน มันจะอยู่แค่ในดินมันก็ซึมมันก็แค่กระจายไปแค่ความชื้น อันนี้เราใส่อยู่ข้างบน มันจะซึมลง ไปหาราก อันนี้ ซองเกษตรตามใจจะมาบอกนะครับปลูกยังไงให้มีลูก ไว แล้วก็ท่านผู้ชม เอาไป ใช้ได้เลยนะครับสำหรับปุ๋ย ที่เป็นมูลสัตว์นะครับ สูตรปุ๋ยมูลสัตว์ท่านผู้ชม ขี้หมู เหมาะสำหรับพืช ที่เป็นหัว นะครับอันนี้ตามสูตรเลย ขี้หมูหัว นะครับหัว จะเป็นหัวเป็นหอมแบ่งเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับเป็นพืชเป็นเผือกเป็นมันเป็นอะไรเนี้ยนะครับ อันนี้ สูตร ที่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าจะใส่ให้ถูกวิธีเนี้ย ขี้หมูหัว ขี้วัว สำหรับพืชที่กินใบ นะครับ ขี้ไก่ผลนะครับ ขี้ไก่ผล มันถึงออกมา6 อาทิตย์ 6 อาทิตย์ ได้มีลูกแล้วนะครับ เขาติดลูกแล้ว อันนี้สูตรปุ๋ย ที่ตามสูตรจริงๆนะครับ สูตรปุ๋ยใส่พืช สูตร มูลสัตว์